สวัสดีค่ะ Work from home ที่บ้านตอนบ่ายๆนะคะ
Okay.
นี่เรากำลังทำสายคล้องแมส แบบที่สองนะ แบบสร้อยลูกปัดนะ ให้ดูมุ้งมิ้ง jingle bell ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ แบบแรกก็เป็นแบบนี้ที่เราสอนไปเนาะ อ่า ไปใช้ไปสักสองสามวันเราก็ต้องถอดซักใช่ไหมคะ ก็ถอดลวดเสียบกระดาษนี้ออกทั้งสองข้างนะ หลังจากนั้นก็ทิ้งลงเครื่องซักผ้าหรือว่าซักมือก็ได้นะ ใช้สบู่เหลวหรือว่าผงซักฟอกขยำขยำนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปผึ่งลมให้แห้งก็สามารถนำมากลับใช้ได้ใหม่นะคะ reuse ควรจะมีอย่างน้อยสองอันสลับกันใช้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะช่วงเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยแมสเราก็ขาดไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามีสายคล้องแมสมันก็จะแบบ แมสมันก็จะอยู่ที่คอของเรานี่แหละ เวลาไม่ได้ใช้ก็จะไม่ใส่กระเป๋าบางทีมันก็ ไม่สะดวกนะ แล้วก็ถ้าหล่นลงพื้นมันก็จะปนเปื้อนเนาะ อย่างเงี้ยใส่ติดคอเราไว้มันก็จะสะดวกดี อันนี้เราก็จะ
Okay.
ร้อยลูกปัดนี่ก็ใช้สายตาเพ่งนะ <laughs> ก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันแล้วกันเนาะ สอนร้อยแบบนี้
Okay.
สถานการณ์โควิด ทุกวันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ วันหยุด อยู่กับบ้านกับช่องนั่นแหละปลอดภัยที่สุดคุณผู้ชม หายใจได้เต็มปอดนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกก็มีความของไปซื้อ
จะไปซื้อเสี่ยงนะ
กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ new normal เนาะ แมส สเปรย์เจลแอลกอฮอล์นี่ก็ขาดไม่ได้เลย แล้วก็รีบไปรีบกลับนะคะ ขนาดแถวกรุงเทพปริมณฑลน่ะ เขาก็ยัง จะเอาไม่ทันนะคะ หมายถึงว่าการบริหารจัดการของเรามันก็ยังไม่ พร้อมเท่าไหร่นะ เอาเข้าจริงๆเพราะว่า
จริงอะ
มันติดเชื้อกระจายวงกว้างเนาะ ยิ่งเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าเป็นชุมชนแออัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชุมชนแออัดก็ถ้ามีคนหนึ่งติดเชื้อมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะแบบ แพร่กระจายได้เร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เนาะ ที่แบบว่าถ้าเขาเชื้อกระจายไปในชุมชนนะ มันก็ยิ่งแบบไฟลามทุ่งเอาไม่ทันนะคะ จำนวนเตียง ที่เขาเตรียมไว้รองรับมันก็ร่อยหรอนะคะ ร่อยหรอลงแล้วก็ คือเชื้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันไปเร็วเนาะ ติดง่ายแล้วก็ลงปอดได้เร็วนะคะ ถ้าเชื้อไปที่ปอดแล้วก็มีระบบ หายใจล้มเหลวนะ จากการติดเชื้อที่ปอดเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ทีนี้เครื่องช่วยหายใจมันมีน้อยนะ น้อยมากนะ ถ้าเทียบกับจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลอ่ะ คนไข้ หนักๆอื่นๆที่เขาไม่เป็นโควิดเขาก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องมันก็ไม่ได้มีรองรับสำหรับทุกคนนะคะ เราอ่ะต้องป้องกันตัวเองไว้ไม่ป่วยอ่ะดีที่สุดพยายาม ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านข้างนอกนะคะ เนาะ เป็นมาแล้วมันลำบากคุณผู้ชมยิ่งใครที่เป็นมีโรคประจำตัวนะเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงนะคนแก่เด็กอะไรเงี้ยโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายมันก็จะมากกว่าคนทั่วไป แล้วเป็นปัญหาใหญ่นะคะระดับชาติระดับโลกนะ เรียกว่าต้องช่วยกัน จนกว่าเราจะรับวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะแต่รัฐบาลก็เห็นว่าแพลนไว้ว่าสิ้นปีเนี่ย จะต้องกระจายวัคซีนให้ได้ทั้งประเทศเนี่ยห้าสิบล้านคนนะคะ ประชากรก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบล้านเนาะทั้งประเทศเนี่ย จนกว่าเราจะได้วัคซีนทีนี้วัคซีนก็จะมีอาการไม่พึงประสงค์อีก <laughs> เยอะแยะมากมายปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องมาแก้นะคะแต่ว่าเคสที่ อ่า หกเจ็ดเคสที่มีอาการคล้ายๆอัมพฤกษ์น่ะสรุปแล้วก็หมอเขาก็บอกว่าเป็น เป็นอาการ ที่เกิดขึ้นได้เป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่แบบไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงนะ สองสามวันก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้แต่พวกนั้นก็ต้องสังเกตอาการที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปรับวัคซีนเราก็ต้องเขาก็ต้องให้เราสังเกตอาการอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งกลับนะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงคุณอยู่ที่นั่นก่อนแล้วก็บางคนก็เป็นเร็วภายในสิบนาทีบางคนก็ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันเนาะอาจจะมีอาการตอบสนองต่อวัคซีนเร็วช้าไม่เท่ากัน ถ้าเราเกิดมีอาการอาการไม่พึงประสงค์นะมันก็จะมีทั้งแบบร้ายแรงและไม่ร้ายแรงเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จำเป็นต้องฉีดนะวัคซีนเนี่ย ต่างประเทศเขาก็เก็บข้อมูลแล้วว่า หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยมันอัตราการติดเชื้ออัตราการตายลดลงเยอะนะคะ
Okay.
ซีโนแวคหรือไซโนแวคเนี่ยวัคซีน ยี่ห้อนี้นะผลิตจาก เชื้อที่ตายแล้วนะ ก็ปกติแล้วมันก็จะมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างน้อยนะคะแต่มันก็เกิดขึ้นได้อยู่เนาะ ก็ไม่ป่วยอ่ะดีที่สุดนะคะโควิดเนี่ยไม่เป็นอ่ะดีที่สุดนะ
Okay.
อ่ะ เรียบร้อยนะคะประมาณนี้นะคะ จะลองใส่ให้ดูนะ มาใช้ลูกปัด ที่เรามีอยู่นะคะหรือว่าหินสีอะไรก็ได้มาร้อยให้เป็นเป็นสร้อยลูกปัดนะคะก็สามารถที่จะมาทำเป็นสายคล้องแมสได้เก๋ๆชิคชิคคูคูก็คล้ายๆเครื่องประดับนะคะเวลาเราใส่ไปข้างนอกนะคะ ก็เอาเนี่ย ก้ามปูคล้องเข้าไปที่ สายแมสนะ ฉะนั้นก็ใส่เหมือนสร้อยคอเนี่ยค่ะ ความยาวก็จะประมาณนี้เวลาเราใส่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ก็จะเป็นคล้ายๆสายคล้องขาแว่นตานี่แหละนะ อันนี้ปรับระดับไม่ได้นะเราก็ทำความยาวอะไรพอดีนะคะ ถ้าเราถอด ความยาวก็จะประมาณนี้ โอเค ก็เป็นสายคล้องแมสแบบที่สองเดี๋ยวค่อยสอนนะคะลงรายละเอียดเนาะ
Okay.
โอเคนะคะก็ฝากดูแลสุขภาพนะคะอยู่ที่เขาบอกอากาศจะตกนะคะมีแมสนะมีสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าเจล แอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไว้ตลอดนะปากกาแท่งหนึ่งติดกระเป๋าไว้เวลาจะเป็นต้องใช้นะคะก็พยายามใช้ของส่วนตัวนะ ก็จะ ปลอดภัยแล้วก็ ห่างไกลจากโควิดนะคะจนกว่าเราจะได้รับวัคซีนนะคะในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะเราจนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย